ไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ พบกับพี่ต้นน้ำอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดนิวราเซลรามทากม7ค่ะ นี่ เดี๋ยว present ก่อนนะ รถ test ที่วางอยู่ตรงนี้ ทั้งหมด เดี๋ยวนะ 2 3 4 ที่บอกนี่คือขายค่ะ อยากรู้ราคาทักแชทนะคะ ราคาส่วนลดกระซิบนิดนึง หลักแสนหลักแสนนะคะ แต่พูดมากไม่ได้ค่ะ เขาห้ามบอก <laughs> แต่แต่ละคันเนี่ย มีราคาพิเศษแน่นอน ขอให้ทักแชทชอบคันไหนเลือกจิ้มได้เลย เรามาดูบรรยากาศดีกว่าไหมคะ วิเขาทำ แค่ไม่รับเหรอคะ โอ้โห ขยันเลยปานนั้น ขายเพจทักแชท แล้วก็ล้างสารไปด้วย อย่างนั้นเหรอคะ อันนี้พวก
ล้างสารครับ
ล้างสารเหรอคะ อันนี้แม่บังคับมาเหรอคะ
ไม่ครับ
ใช่ครับอุ้ย
ความสมัครใจครับ ไม่ครับความสมัครใจครับ
อ๋อไม่ครับ ทำด้วยความเต็มใจ โอ้เยี่ยมมาก คนนี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่จอง
จองเดือนนี้นะครับ
ครับ
3 คันครับ
โอ้3 คัน อ๋อบนไว้
วนไว้ปล่อย3ครับ
ไปศาลจะถวายหัวหมูเหรอคะ
ครับขาดอีกคันหนึ่งครับ
โอ้ไข่คันหนึ่งโอ้ไม่ธรรมดานะที่เราคุยอยู่คือเป็น top sales ของทีม เพจนี้นะคะเพจฟอร์ดนิวราเซล ส่วนลดเยอะของแถมจัดเต็ม มีฉันจำชื่อได้คนเดียวละค่ะเพราะว่าฉันคนตั้งเพจนะคะ <laughs> ชื่อเพจยาวนิดนึงแต่ปักหมุดไว้เลยค่ะฟอร์ดเซลรามทากม7นะคะ ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพื้นที่ขายของโชว์รูมก็จริง แล้วก็สิ่ง เป็นพระภูมิชัยมงคลนะคะ พ่อปู่ ศรีสุโธแล้วก็แม่ศรีปทุมมาทั้งสองท่าน น้องๆเติมน้ำให้ปริ่มเลยนะคะ ใครอยากขายดีต้องมาขัดสารล้างสารอย่างนี้นะคะ รับรองยอดขายปังๆ แล้วอยากขายรุ่นอะไรคะที่ข่าวว่าอยากขายเอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์ก็อยากขายครับ อยากปล่อย DBL Sport ครับ
โอ้สปอร์ตรอผลอยู่เหรอคะ
ยังครับ คันนี้ยังไม่มีจองครับส่วนมาก
ยังไม่มีจองตัวสปอร์ตมีรถเยอะ
ตัวสปอร์ตกับ
ไม่หรอก
Wildtrak ครับ
ทุกคนต้องตั้งเป้าค่ะเขาก็อยากขายรถที่เขาอยากขายตัวสปอร์ตเคยขายบ้างยัง
ยังครับ อยากลองขายครับ
เห็ นหน้าตาแบบนี้ขายแต่เอเวอเรสต์นะจ๊ะโอ้โหธรรมดานะละครเพลงเนี่ย ขายแต่เอเวอเรสต์ เอาให้สะอาดนะคะเอาแฟบเหรอคะ
แต่พี่ออฟเก็บไว้ไหนไม่รู้
เอา
ไปถาม ไปหาแฟบ
เดี๋ยวไปหาแฟบก่อนเดี๋ยวฉีดให้ ไม่เป็นไร
สอบถามบ้างครับ
อะไรคะเป็นคนสอบถามจริงๆไม่อยากให้สัมภาษณ์ โอ้โห แรงดีนะเราเนี่ย
ยังดีครับฟิต
จองกี่คันแล้วคะ
ยังไม่ได้สักจองเลยครับ
อ๋อวันนี้เราจะได้แหละวันนี้เราจะได้นี่แหละ
แต่เดือนนี้ว่าจะเอาแล้วครับ ต้องจัดแล้วครับ
ต้องจัดแล้วนะ ยังทันยังทันยังมีเวลาค่ะ
ยังทันครับเดือนนี้ยังทันครับ
ยังทันนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จะไม่ให้น้อยหน้าคนนครพิงค์
โอ้ไม่ให้น้อยหน้าคุณนครพิงค์ คือคนตะกี้นี้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
ผมก็ขูดแล้วคุณก็
โอ้โหดิฉันก็ไปช่วยฉีดด้วย
ดันอะไรนะขูดลงไงอ๋อ
ใช่ใช่ใช่จริงๆต้องล้างตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้
เอ้ยโอ้โหอันนี้อย่าไปถูเขานะคะไม่ได้นะเพราะเราถูพื้นแล้วเราจะไม่ถูข้างบนนะ
เอาน้ำฉีด
เอาน้ำฉีดเอาใช่ก็ไล่ฝุ่น
นะ สไลด์
อ่ะ
สไลด์ 500 สไลด์ ได้เลยพี่
ไปไหนคะเนี่ย
แก้ปัญหา
ไปไหนคะไปแจกกับข้าวเหรอคะ อ๋อยกล้อโชว์ <laughs> จองกี่คันคะ <laughs> เข้ามาในตรงนี้ได้นะคะ สัมภาษณ์ค่ะ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะคะตื่นเรียกกันเนี่ย <laughs> นะ เหมือนแบบยังไม่ลืมตาเลย
ได้
เอาเดินหนีก็ไปซะงั้น โอ้โห <laughs> ไปซะละ ไปซะละ เหมือนที่ฉันคุยอยู่คนเดียวนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาขายของต่อ อ่ะคันนี้เลยคันแรก เบิกค่าแฟบ เบิกค่าแฟบเหรอคะ ไม่มีตังค่ะ
หมดแล้วครับแฟบที่พี่ออฟ
เพตตี้แคท เดี๋ยวฉันไม่ขโมยซันไลท์ห้องแม่บ้านก่อนนะคะ นั่นฝากโม้ไปก่อน อ่ะขาย
ไม่เอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาดิจะได้ง่าย
คันนี้ก่อน
เอเวอเรสต์ครับรถ test
หันมาทางนี้ดิเดี๋ยวไปเอาหาแฟบก่อน
ผมจะไปเอาไม้กวาดทางมะพร้าวครับ
เดี๋ยวเอามาให้
จะให้พูดโปรโมท รถ คัน <coughs> รถผู้บริหารนะครับคันนี้ ส่วนลด
อยากรู้ 500 ส่วนลดมหาศาล
ส่วนลดจัดเต็มครับคันนี้ครับ อยากรู้ inbox มาได้เลยครับ ไม่น้อยครับคันนี้ รถผู้บริหาร สี น้ำตาลครับ พอแล้วไม่มีอะไรคุยแล้ว นู่น ถ่ายคุณชันชัยบ้างครับ Top Sales ประจำปีเดือนนี้คุณอยากขายรถรุ่นอะไรครับ
อยากขายทุกรุ่นครับ
เดือนนี้ไปกี่จองแล้วครับ
อยาก อ่า สามจองครับ
3จองกี่ปล่อยครับ
ก็มีทุกคันครับ
รอผลกี่คันครับ
รอผลทุกคันครับ
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับเดือนนี้ครับ
ตั้งเป้าผ่านไฟแนนซ์ทุกคันครับ
ไม่เป้าที่คิดไว้ครับตอนนี้
ตอนนี้ไป
5คัน
ห้าคันก็ดีครับ
ไม่เอา ขายรถต่อ เอาแม่ ของผมหมดสัมภาษณ์คุณชันชัยไปแล้วครับ
เหรอหมดแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวล้างรถ <laughs> ล้างพื้นโชว์ ล้างรถ
ใช้ไม่ขาดเลย
อันนี้เราไปขโมยเฟบมาแล้วนะคะ มา วันนี้จองเยอะแน่นอนค่ะ หมดเลย แฟบมาแล้ว เดี๋ยวพี่ต้นน้ำต้องขอกราบลาไปก่อนนะคะ วันนี้เรามาให้ดูว่าเรามีรถเทสทั้งหมด 4 คันอยู่ด้านนู้นนะคะ เพื่อทำการต้อนรับลูกค้าที่อยากได้รถพิเศษ ราคาพิเศษ สามารถจับจองได้ณวินาทีนี้พี่ขออนุญาตไปล้างสารต่อนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อโชว์รูมเราได้ยอดขายปังๆสำหรับวันนี้พี่ต้นน้ำและทีมงานของทีมเพจฟอร์ดมิราเซลรันทากมา7ชุดแต่งจัดเต็มส่วนลดเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องขอกราบลาไปก่อนพบกันใหม่ในรอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย